อยากเจอแม่
อยากเจอแม่ คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อนางมาริยา แต่ไม่ทราบนามสกุล เคยมีรูปอยู่รูปหนึ่งแต่ว่าทำหายไปแล้วเป็นรูปที่ว่าแม่พ่ออุ้ม
พ่อเขานี่อุ้มเขาอย่างเงี้ย
เอาไว้แม่เขาให้ตอนโตแล้ว
แต่ว่าเขาจะรักษา
เขาคิดว่าจะรักษาได้แต่เผอิญว่า ตอนนั้นไปอยู่บ้านลุงอีกคนหนึ่งก็เป็นพี่ชายของพ่ออีกคนหนึ่งอะค่ะแล้วทีนี้เขาย้ายบ้าน
อืม
ตัวหนูมาอยู่บ้านแฟนแหละก็ไม่รู้ว่ารูปมันไปไหนแหละ ก็คือเขาเขียนที่อยู่เอาไว้
อ๋อในนั้นเขียนที่อยู่ด้วย
ใช่มีเขียนที่อยู่ไว้แล้วก็ลองเขียนจดหมายไปอะแต่มันตีกลับ
อ๋อ
ตอนแรกๆอ่ะเขามาครั้งแรกอ่ะไอ้นั้นมากับพ่อกับแม่
เออเออ
มาด้วยกันมาอยู่พักหนึ่ง ทีนี้ พ่อเขามีงานทำที่บ่อไร่นะขุดพลอยหาพลอยอะไรนั่นนะแต่ก่อนนั้นนะแล้วก็พากันไปอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นไอ้นี่เพิ่งจะได้ปีกว่าๆเอง
ครับ
พูดยังไม่เป็นอะไรเลย
อืมอืมอืม
ยังกินนมอยู่ ทีนี้ พากันไปอยู่พักหนึ่งก็ มาอีกงวดหนึ่งก็พ่อเขาเอามาแม่เขาไม่ได้มาด้วยละ เหมือนกับว่าทะเลาะกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ๋อ ครับผม
ที่อุ้งบอกว่าพ่อเขามีผู้หญิงมาอยู่ด้วยตอนนั้นนะ
อ๋อ
ที่แม่เขาก็ขึ้นมาเจอว่าแม่เขาพ่อเขามีผู้หญิง กลายเป็นว่าทะเลาะกัน
อืม
เถียงกัน แล้วก็
หนีไปเลย
อยู่ด้วยกันถ้าอาทิตย์สองอาทิตย์นั่นแหละแม่เขาก็ เอาลูกไปไม่ได้ก็กลับไปก่อน แม่อุ้มไม่นะ
อืม จากวันนั้นกลับมาอีกไหม
ไม่มาแล้ว ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยนี่กับพ่อกับแม่แท้ๆจริงแล้วรู้ว่าพ่อเขาตายแต่แม่นี่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าอยากจะรู้
อืม
ถ้าเขาเจอต่างหากันถูกก็ดีใจด้วยดีใจกับเขาด้วย
อืม
ก็คิดก็ตอนเล็กๆก็ยังคิดว่าเขาเป็นพ่อแม่แท้ๆพอโตขึ้นมาเรื่อยๆพ่อก็เริ่มบอกแม่ก็เริ่มบอกเรื่อยๆว่า
อืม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  มา อืมอืมอืม
พ่อแท้ๆไม่ใช่นะ พ่อแท้ๆอีกคนนึงอะไรอะไรอย่างนี้
อืม
เขาก็เลี้ยงหนูดีรักหนูดี
ครับ
เหมือนลูกแท้ๆของเขาอะค่ะ ก็ไม่ได้ขาดความอบอุ่นแต่ก็คือว่า เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยวันแม่ทีเงี้ยวันพ่อทีอย่างเงี้ย แบบเราไม่ได้รับโอกาสแบบ เห็นคนอื่นเขามีพ่อมีแม่ไปใช่ไหมแต่เราไม่มีอะ แต่พอมาเป็นแม่คนนะแต่ตอนเด็กๆอะ ถามว่าก็โมโหเขาแหละตอนเด็กๆยอมรับเลย แต่พอมีลูกแล้วอะเขาอาจมีเหตุผลของเขา ก็เลยไม่โกรธไม่เกลียดไม่อะไรเลย
เข้าใจ
เข้าใจเลยว่าความเป็นแม่เขารักลูก
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง
ก็ ยังไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ว่าแม่บอกว่า
จะนั่งจะนอน สุด
แม่ใกล้บอกว่า เขารักหนู
อืม
แต่ว่า พ่อไม่ให้เอาไป ตั้งแต่นั้นเขาเลยเตลิดไปเลย
อืม
ตราดนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ก็ไปกับเพื่อนก็เลยลองหาหมู่บ้านจัดสรร ไป
ตอนนั้นได้ข้อมูลมีข้อมูลในมือคืออะไรบ้าง
ก็คือเป็นหมู่บ้านจัดสรร
ครับ
แต่หมู่บ้านจัดสรรอันนั้นเขาว่าโดนยุบไปแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะมันมีทั้งหมด6หมู่มั้งคะ
อ่าฮะ หกหมู่
ใช่ในตำบล อะไรนะ ในอำเภอบ่อไร่อะค่ะ
อ๋อ
รู้แค่นั้น
ตอนนั้นเรารู้ข้อมูลอะไรเราถึงไปที่หมู่บ้านจัดสรรตรงนั้น
ก็จำได้คร่าวๆที่ว่าเขาเขียนมา
ว่า
ในรูปอะค่ะ
อ๋อที่อยู่ตรงนั้นจำได้คร่าวๆที่บ่อไร่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ก็เลยลองตามเสาะดูว่าตรงไหนมีหมู่บ้านจัดสรรมั่งหมู่ไหนก็ไม่รู้ก็ไปเรื่อยอะค่ะ
อ๋อไปแบบ
ไม่มีจุดหมายใช่ใช่
ไม่รู้จุดหมายชัดเจน
ตอนนี้ก็คือแบบว่า พื้นฐานก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยถ้าเขาสบายดีอยู่ ก็คือโอเคนี่คือแม่ของเรานะ ถ้าเขายังไม่ต้องการอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่สบายก็อยากจะรับเขามาเลี้ยงดู
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
คิดถึง
ลืมก็
อยากเจอ ถ้าเจอก็อยากกอด
แม่ของ
ใจฉันมันยังพันผูก
อยากกอดสักครั้งหนึ่ง
เหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
สวัสดีครับผมมาจากเพจอีจันนะครับเพจอีเตอร์อีจันครับพี่พอดีผมจะมาตามหาคนพลัดพรากจากกันครับผม
ไปดูรายการตามหาคนพลัดพรากบ้างไหมครับพี่
คนพลัดพรากจากกันลูกสาวเขาคิดถึงคุณแม่ และทีเนี้ยผมเช็คมาแม่เขาอยู่บ้านเลขที่ 31/4 ซอยเทศบาลจังหวัดจันทบุรีนี่แหละครับผม
ที่จันทร์เนี่ยแหละเทศบาล
31/4 ซอยเทศบาลพัฒนา 2พี่คุ้นๆไหม
มีป่ะ น่าจะ
บ้านเลขที่เนี้ยจะอยู่ในละแวกไหนในซอยอะไรใน
เทศบาลพัฒนา 2
น่าจะเป็น
ถนน
เนิน FM เนิน FM แล้วลงไปอะครับ FM เลยครับ
เนิน FM ใช่ไหมครับพี่
แล้วก็ลงไปแล้วก็ต้องถามหาอีกที
ต้องถามหาอีกทีหนึ่งบ้านเลขที่ 31/4 อยู่ละแวกนั้น
ครับประมาณ
พี่ลองเลี้ยวซอยแรกนั้นก่อนนะก็มา ควรถามนิดนึงบ้านเลขที่31อ่ะในถนนเส้นเนี้ย31/4มันอยู่ตรงไหน โอเคขอบคุณมากครับ นี่31 31/4อยู่นี่ใต้ ล็อกประตู
ตอนนี้เราเจอบ้านเลขที่ 31/4 แล้วนะครับเป็นห้องแถวแบบนี้ เป็นห้องแถวให้เช่าเลยแต่ว่า ล็อก ไม่มีใครอยู่อ่ะ ลองถามบ้านเลขที่หลังนี้ดูไหม ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย แต่ว่าเขาล็อกไว้จากด้านนอกอ่ะ ไม่มีคนอยู่หรือเปล่า พี่จ๋าขอโทษนะครับสวัสดีครับ มีลูกสาวเขาจะตามหาคุณแม่
ล่ะ
ใช่และทีเนี้ยหนูได้เป้าหมายมาคือบ้านเลขที่31/4 เนี่ยจ้ะพี่รู้จักเขาไหม
เขาไป อ๋อเขาไปขายพลอย
ไปขายพลอย
เออ
ที่ไหนอะ
ก็ตลาดพลอย
อยู่ตรงไหนอะ
ในซอยสีจันทร์
พี่รู้จักเขาไหม
ซอยสีจันทร์รู้จักค่ะ
เหรอเขาชื่ออะไร
แต่ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์
เขาเป็นคนจีน
คนจีน
อ่ะ
เขาชื่อเล่นชื่ออะไร
ไม่รู้รัฐก็ไม่ค่อยจะรู้อ่ะไอ้เรื่องชื่ออ่ะ
อ๋อแต่คุ้นหน้าเขาใช่ไหม
ก็เขาซักผ้าเขา
อ๋อซักผ้าเขาอยู่ตลอด
จ้ะ
อ๋อเขาไปขายพลอย
จ้าเนี่ยเขาไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยทับสี่อ่ะ
อยู่ที่ ใช่
เดี๋ยว
แต่ว่าหนูก็ยังไม่ฟันธงหรอกว่าเป็นเขาแต่ว่าหนูได้เบาะแสเบื้องต้นมาเป็นบ้านเลขที่ตรงนี้ไง
เขาคงมา เหรอ
ใช่ลูกสาวเขาอยู่ที่ไหนนะ
เขาอยู่คนเดียวเขา
หรอ
เออเขามีลูกมีเมียอยู่กรุงเทพ
ฮะเป็นผู้ชายเหรอ
อ่ะ
อ้าว อันนี้เป็นบ้านเช่าหรือว่า
เช่าค่ะ
ใครใครที่เป็นคนให้เช่าอ่ะจ๊ะพี่รู้ไหม
ต้องไปถามตรงบ้านไอ้มะขาม
เก็บกล้องเก็บกล้องให้เห็นพี่ด้วย จ๊ะ
ตรงบ้านมะขามอ่ะ
บ้านมะขาม
เนี่ยมะขามที่ว่ามีต้นมะขามอยู่ข้างใน ซอยสุดเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยเราได้เบาะแสมาว่าบ้านเลขที่ 31/4เนี่ยตอนเนี้ยคนที่เช่าอยู่นะเป็นผู้ชายและตอนนี้ไปขาย
อันนั้นไม่ใช่เจ้าของบ้านนะเขาเฝ้า อ่าเขาอยู่คนเดียว เขาอยู่
พลอยไปขายพลอยอยู่ที่
ค่ะขายพลอย
ตลาด
ตลาดขายพลอย
เขาเพิ่งมา
พลอย
เนี่ยสิ่งที่หนูกำลังคิดตอนนี้คือกำลังจะไปถามคนที่ให้เช่าตึกแถวตรงเนี้ย
ไม่มีอันนี้ไม่มีพิธี
โอเคอ๋อเจ้าของบ้านเช่านี้
อาจจะยังไม่ได้ย้ายชื่อออก
ยังไม่ได้ย้ายชื่อออกโอเคเพราะว่า
อืม
ลองไปถามดู
มันเป็นบ้านเช่า
ได้
ชื่ออ้ออ่ะ
โอเค
พี่อ้อใช่ไหมครับผม
อ่า
พี่อ้อ
พี่
ถามตรงนี้ดีกว่า ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษครับ <laughs> บ้านพี่อ้ออยู่ตรงไหนเหรอ
นี่หัวมุมนะคะที่มีคนยืนกวาดถนนน่ะค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอต้นมะขามนี่ใช่ไหม
ใช่คนที่กวาดถนนนะคะ
เป้าหมายเดียว เป้าหมายเดียวความหวังสุดท้ายของเรา <laughs> จะเป็นไปได้หรือเปล่าบ้านเช่าหลังที่ตามมาก็ผิดเป้าซะงั้น สวัสดีครับขอโทษนะครับผมอันหลังไหนบ้านพี่อ้อจ๊ะ
เนี่ยครับ
เราพลัดพรากกัน30กว่าปีละ
แม่ชื่ออะไรคะ ขออนุญาตนะคะ
แม่ ได้ แม่ชื่อมาริยะจิกากร และทีเนี้ยหนูไปเช็คมาไปอยู่เขาอะมีชื่ออยู่ในบ้านเลขที่31/4และตอนเนี้ยหนูไปถามพี่เขาที่อยู่ซักผ้าอยู่ตรงนั้นอะ
31/4
ใช่เขาบอกว่าเป็นผู้ชายอยู่ตัวคนเดียวหนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาเคยมาเช่าตึกตรงนั้นอยู่แล้วไม่ได้ย้ายชื่อออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
พอจะมีรายละเอียดตรงนี้ไหมอะจ๊ะ
มาริยาจิตรกร
ใช่
31/4งั้นต้องถาม
คุ้นไหม
งั้นเดี๋ยวต้องถามไอ้นี่ถามเจ้าของบ้าน ฮัลโหลค่ะอาจารย์คะอ้อยนะคะอาจารย์ คะอาจารย์พอจะจำได้ไหมคะบ้านเลขที่31/4บ้านของอาจารย์นะคะมันมีปัญหาเรื่องนี้อาจารย์เขาตามหาคนหายค่ะอาจารย์ ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว31/4มาริยาจิตรกร
เสียงหายใจยังสั่นเลยอะ
ฮัลโหล